จะดีไหมถ้าได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นออกมาเป็นภาพถ่าย
ก็ดีนะครับ มันจะได้เป็นการแบบว่าบอกเล่าเรื่องราวของมหาลัยศิลปากร แบบว่าให้เขารู้ความเป็นตัวของเราว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อดีค่ะ คิดว่าดี
พี่คิดว่าดีนะถ้ามันเป็นภาพถ่ายหรือถ้าเกิดว่าแสดงมุมมองอื่นๆออกมาได้ก็น่าจะดี
เบียร์ดีมาก
ดี
อืม
<laughs> ก็ดี เป็นภาพถ่ายเหรอ อาจจะต้องเคลียร์นิดนึง เพราะว่าความเป็นศิลปากรมันมันค่อนข้างเข้าใจยากเนาะ <laughs> เออ
เออ อ่ะฮะ
ใช่ ถามว่าถ่ายทอดออกมาเป็นภาพดีไหม ถ้ามันทำออกมาแล้วมันแบบชัดเจน ก็ดีนะ
อืมอืม
มันจะได้บ่งบอกความเป็นเราออกไปด้วยว่าแบบเราไม่ได้ไม่ได้เก่งแค่นั้น
อืม อืม
ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ว่าเราเราจะได้บอกคนอื่นว่า เออ เรา เป็นกระบอกเสียงในการก้าวข้ามนอร์มเดิมๆที่เขาเคยตีกรอบไว้ว่าศิลปะมันไม่ได้จำเป็นต้องมาอยู่บนแคนวาสไปอยู่บนผ้าใบหรือว่ากำแพง แต่ว่ามันสามารถอยู่บนร่างกายมนุษย์ได้เหมือนกับศิลปะแบบอื่น
ก็ดีนะครับ มันจะได้เป็นการแบบว่าบอกเล่าเรื่องราวของมหาลัยศิลปากร แบบว่าให้เขารู้ความเป็นตัวของเราว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ